ชาอึนอู และ KonnecThai มอบเงินบริจาคกว่า 500,000 ให้กับมูลนิธิโรงพยาบาลเด็กในโครงการ Little Miracle ปาฏิหาริย์แห่งลมหายใจ จบลงไปแล้วกับคอนเสิร์ต KonnecThai ที่จัดโดย Prestige Entertainment Prestige Entertainment ได้ 3 หนุ่มชาอึนอู บิวกิ้นพุทธิพงษ์และเจฟซาเตอร์มาร่วมเป็นศิลปินหลังในคอนเสิร์ตครั้งนี้ และถึงแม้จะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นมากมาย คอนเสิร์ตก็ยังคงดำเนินการไปได้อย่างยอดเยี่ยม ทั้งแสงสีเสียงจัดเต็มจนเหล่าแฟนๆประทับใจ โดยหลังจากที่คอนเสิร์ตจบลงหนุ่มชาอึนอูพร้อมด้วยคุณยุนซองจุนผู้บริหาร Prestige Entertainment Prestige Entertainment ก็ได้นำรายได้ส่วนหนึ่งจากการขายบัตรในคอนเสิร์ต KonnecThai มูลค่ากว่า 514,902 บาทไปมอบให้กับมูลนิธิโรงพยาบาลเด็ก กองทุนอาคารเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษามหาราชินี เพื่อเป็นการร่วมส่งต่อปาฏิหาริย์แห่งลมหายใจให้กับน้องๆผู้ป่วยเด็กในโครงการ Little Miracle ปาฏิหาริย์แห่งลมหายใจ โดยมีนายแพทย์อัครฐานจิตนุยานนท์ประกำการบริหารกองทุนอาคารเฉลิมพระเกียรติ มูลนิธิโรงพยาบาลเด็ก ผู้อำนวยการสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินี เป็นตัวแทนในการรับมอบเงินในครั้งนี้อีกด้วย